แม่บอกให้หนูแกะ
เจ็บไม่ไรอ่ะ
เอาดึง อือฮึ
ไอ้ฟอง มันเป็นจงเฉยๆค่ะ
กล่องเฉยๆมันก็ต้องมีข้างของข้างในสิดึง ดึงนี่ดึงนี่เออ ได้ยัง
น้ำ
อ่ะดึงตรงนี้
เอา เอา เจ็บมือ
อ่า ทีนี้ดูซิว่ามันคืออะไร
มันเป็นจัง
ดูซิว่ามันคืออะไร
เป็นรองเท้า
ไปไหนไปไหนไปไหน ไปไหน ไปไหน ได้ของก็หนีเลย ขอบคุณค่ะคุณแม่ก่อน ปันปันรู้มาขอบค่ะคุณมาคุณค่ะคุณแม่ก่อนเร็วๆขอบคุณค่ะคุณแม่ยัง
เดี๋ยว ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอตัวไลค์ตัวแชร์ ตัวปันด้วยนะ